พระเจริญ ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริญ
มาจาก ทำงานอะไรครับ
เออ
นี่สามีใช่ไหม
ไม่ใช่
สามีใช่ไหมครับสามีใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
แต่ทำงานอะไรครับ
ทำงานโรงพิมพ์ค่ะอยู่ตรงนี้ ทำงานโรงพิมพ์
ขี้ขูบมากเลยนะ
เฮ้ย
ที่ทำงานเป็นพริตตี้กี่ปีแล้วครับ
แซวแซวแซว
ดีใจ มารอตั้งแต่เช้า
แล้ว แล้ว
พระองค์แข็งแรง
แล้ว มาเที่ยวด้วยมาเที่ยวใช่ไหมครับ
มารอรับเลยค่ะ มารอรับเลยค่ะ
พอเต้นในผับนี่ผู้ชายตึมเลยนะ
<laughs>